สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นอยากให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงเพราะเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสดเพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลยหรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีสิงห์คนมีแฟน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกัน ขอดูก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Wheel of Fortune สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันพฤหัสนะคะเจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ ห้าดาบมี ในเรื่องของ การคิดวน คิดซ้ำคิดล่องลอยก็ได้นะคะอ่าหรือสำหรับบางคนมีปัญหาในเรื่องของความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ สำหรับบางคนเนี่ยมีการโยกย้ายหรือมีการขยับขยายเรียนรู้กันเพิ่มมากขึ้นคาดหวังในความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็มันมันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะในช่วงจังหวะเมื่อกี้การเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึงนะคะ สถานการณ์ของ การที่พยายามที่จะฟันฝ่าพยายามที่จะสู้นะคะเพื่อให้ความรักนี้ไปต่อได้หรือต้องการความชัดเจนต้องการบทสรุป มันมีการทะเลาะกันในเรื่องของอีโก้ ในทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เสียงดังใส่กันมีใครบางคนไม่ยอมหรือมีใครบางคนที่ถอยออกห่างกันอ่ะ สถานการณ์มาคลุพอๆกับอากาศที่ร้อนๆเลยนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บางคนท้าทายกันอะพูดเพื่อเอาชนะกันอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนของราศีสิงห์เขารู้สึกกับราศีสิงห์ว่ายังไงบ้างคุณเป็นคนเก่งคุณทำงานเก่งเรียนเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะมีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย The Moon ราศีมีนลัคนามีนนะคะ บางเรื่องคุณก็คิดมากเกินไปดูคุณเครียดคิดวนคิดซ้ำดูจิตตกดูอ่อนไหวเกินเหตุนะ เออคุณอาจจะชอบนอนดึกก็ได้ Wheel of Fortune คุณอาจจะเกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะ อ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบขยับขยาย ชอบทำทุกอย่างให้ดีขึ้น ชอบเรียนรู้นะ แล้วก็คุณอาจจะโดดเด่นในโซเชียลก็ได้ รวมถึงในเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะมีที่ดินมากมายก็ได้ คุณเป็นเหมือนโชคชะตา พรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน มันมีหนึ่งดาบ คุณนะเป็นคนที่ชอบอะไรที่ perfect ชอบอะไรที่เป็นที่สุด คุณต้องชนะนะคะ คุณชอบอะไรที่ดีเลิศที่สุด อืม เนี่ย อันนี้ที่เขาเห็นแล้วคุณก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนไม่ย่อท้อ ในเรื่องของความรัก โอเค มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจน มันเป็น มันอาจจะเป็นในช่วงของรอยต่อของการขยับขยาย การ การลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะทุกคน การขยายในเรื่องของ relationship ระหว่างคนทั้งสองคน ก่อนที่จะแต่งงานกันนะ ก่อนที่จะมีลูกหรือว่าเพิ่มประชากร <laughs> ยังไงนะ เออ จริงจังอะทุกคน อ่ะ ต่อมา แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย การโยกย้าย การที่จะต้องตามกันไปอยู่ในที่ไหน สักที่หนึ่ง ที่บางทีมันเหมือนไม่ได้แผนกันไว้ด้วย อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีสิงห์นะ แฟนราศีสิงห์ เก้าเหรียญ มีการคุยกันสองคนเงียบๆ หรือว่าให้พื้นที่กันได้หายใจบ้างนะคะ มีสถานการณ์ Hanged Man อาจจะมีบางเรื่องที่เขายังติดค้างกับคุณ ยังไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือทำตามที่คุณต้องการได้อะ มันติดขัดบางอย่างนะ อืม แล้วก็หนึ่งดาบ มีการพยายามที่จะทำหลายๆอย่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือตัวเขาเองอ่ะ อาจจะมีความคิดเป็นตัวเป็นตนของเขา อยู่ในฝั่งของเขา เขาอาจจะไม่ได้ยอมศิโรราบกับคุณง่ายๆอ่ะ นะ แล้วก็มี The High Priestess นะคะ บางเรื่องมันเป็นอะไรที่อยู่ในใจของเขา เขาไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ ดังนั้นพอไม่ทั้งสองคนไม่ได้บอกกันและกันเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความระแวงในกันและกันนะคะ High Priestess แล้วคือตัวเราอ่ะก็อาจจะมีบางอย่างที่เราคิดอยู่ในใจนั่นแหละ แล้วก็ไม่บอกเขาอ่ะ อืม สำหรับบางคนอาจจะดีลกับคนที่เกิดวันจันทร์ หรือตัวเราก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมามาดูบทสรุปราศีสิงห์กับแฟนราศีสิงห์นะคะ ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไร อัศวินดาบ บางคนเกี่ยวข้องกับธาตุลมมิถุนตุลกุม The Star ราศีกุมลัคนากุม Ten of Pentacles แล้วก็ Three of Wands สำหรับบางคนเป็นความรักที่ห่างไกลกัน รอจังหวะเวลาที่จะพบเจอกันนะคะ ราศีสิงห์ใจร้อนนะ ช่วงจังหวะนี้อยากได้คำตอบเร็วๆ กระหือรือรือนะ <laughs> มีอารมณ์ความใจร้อน ดังนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์แล้วก็ คำพูดนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ฝั่งเขาอาจจะดูเหมือนนิ่งๆ ดูเหมือนเงียบๆ อ่า อาจจะเป็นช่วง พักรบนะคะ พักรบกันก็ได้นะ แต่มันมีเทน เทนเหรียญเนี่ย มองว่าในความสัมพันธ์ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็เลี้ยงดูกันอยู่ คือช่วงจังหวะนี้เขาเป็นน้ำเย็นอะ เราเป็นอะไรอะ เราเป็นน้ำร้อนนะเนี่ยนะคะ ถ้าได้กาแฟ โอเค เออสำหรับบางคนเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ มีในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็ในใจของเราอะโอเค ราศีสิงห์ตอนแรกอาจจะร้อนสักพักเย็นได้แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองอะเข้ามาหิวใจเรา เข้ามาปลอบประโลมเรานะคะ เขาอาจจะจัดฉากโรแมนติกอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยเคลิบเคลิ้มกับเขา ฟินกับเขานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะทุกคน วางแผนในเรื่องของอนาคตครอบครัว ช่วงจังหวะของการขยับขยายนะคะมองการไกล มองการไกล วางแผนระยะไกลเกี่ยวกับความรัก มันไม่ใช่แค่ short term ละนะคะ มองว่าในความสัมพันธ์เนี่ย ให้โอกาสกันและกันใจเย็นต่อกัน ความสัมพันธ์ยังโอเคนะ ในช่วงของครึ่งหลังนี้นะคะ เพราะว่ามันมีภาพครอบครัวนะทุกคน เม็ดเงิน การดูแล การเลี้ยงดูกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะขยับขยาย คุณจะใจเย็นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าอะไรในที่ผ่านมาก็ตาม เพราะจังหวะนี้เขาใจเย็น ต่อให้เราร้อนแค่ไหนเจอเขาปุ๊บ อื้อหือ เคิม <laughs> อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอก ราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร You are see คุณคือคนเดียวที่ฉันมอง หวังว่าเธอจะคิดถึงเราบ้าง ฉันเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นเมื่อฉันอยู่กับคุณ ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก ต่อมา มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีสิงห์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังมีนาคมนี้ Teddy bear ตุ๊กตาหมีนะคะ อ่าเป็นช่วงจังหวะของการใกล้ชิดกันจีบกันมีความสนใจในกันและกัน ต้องการที่จะไปเดทร่วมกันแม่หมอกำลังมองหาตุ๊กตาหมีมันอยู่ใน เงาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนะคะ ขอให้ราศีสิงห์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Move on มาที่ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Six of Pentacles ช่วยเหลือกันและกัน มีห่างกันแต่ก็กลับมาสนใจกันบ้างวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ อัศวินดาบบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ The Hermit ราศีกันลัคนากัน มีความใจร้อน คิดถึงก็มาหาเลย หรือว่าอยากคุยก็ทักทายเข้ามา ใครบางคนใจร้อน แล้วก็มีช่วงจังหวะของการนิ่งเฉย นิ่งเงียบ ความสัมพันธ์มันตอนแรกๆมันดูเหมือนหวานชื่นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เร่งรีบไปหมดเลยนะคะ แต่แล้วก็ดูเงียบๆไป แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่า ความรักเก่าก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าตอนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับราศีสิงห์ เขารู้สึกกับราศีสิงห์ว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่ดูไฮโซไฮโซร่ำรวยมีฐานะที่ดีวางตัวดีนะคะ ให้คุณค่ากับตัวเองมีความมั่นคง คุณอาจจะทำกิจการทำธุรกิจอะไรของคุณเองด้วย แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะเป็นนักแก้ไขปัญหา มีตรรกะ แล้วก็มีเหตุผลเป็นนักสู้เลยแหละนะคะ แล้วก็จริงจังในทุกเรื่องเลย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ มีเสน่ห์เข้าสังคมเก่งฉลาด มีภาวะความเป็นผู้นำ มีพลังแห่งธาตุไฟที่แท้ทรูนะคะตัวคุณน่ะเป็นคนที่รอคอยได้คาดหวังได้ แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันช้าไปหรือเปล่า มันน้อยไปหรือเปล่า สำหรับบางคนอาจจะยังไงเดียมี มีความแบบเบื่อในผลลัพธ์ที่ที่เป็นณตอนนี้ สำหรับบางคนอาจจะอยู่ในโหมดของ friend zone กันก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเค มันมี มันมีอะไรที่บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือออดอ้อนออซอเขาสักเท่าไหร่นะคะ แม่หมอเห็นในโหมดของความนิ่ง ความเป็นนักแก้ไข ความเป็นผู้นำ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ ความอ่อนหวาน การที่ใช่หรือไม่ใช่ บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดกับเขาออกไปไง อืม อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับราศีสิงห์คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามดาบ มีเรื่องอะไรที่ทิ่มแทงใจ High Priestess มีเรื่องบางอย่างที่ปกปิด หลบซ่อน หรือบางทีเป็นเรื่องที่ไม่ได้บอกกันและกัน เต้าข่าวไปเองได้ด้วยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันจันทร์ The Magician อาจจะเกิดวันพุธ มีการติดต่อสื่อสารปรับความเข้าใจในเรื่องที่มีปัญหาต่อกัน ทำหลายๆอย่างให้ชัดเจน แต่บางทีก็ลืมประเด็นว่าก็ต้องเห็นใจ บางทีเขาก็อยากจะเคลียร์ในความชัดเจนของเขา แต่อาจจะไม่ได้สนใจความรู้สึกเราเนาะ เออ แต่ราศีสิงห์บอก เออ เอาเหอะ เอาแบบที่ชัดเจนที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่หมกเม็ดแบบนี้ คิดเยอะคิดหนักเหมือนกัน อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาอาจจะทำนะ ซึ่ง มันก็อาจจะกระทบจิตใจเรา แต่มองว่าเขาพยายามที่จะ ปรับความเข้าใจกับเรานะคะ พยายามที่จะเคลียร์ประเด็นที่เราทั้งสองคนสงสัยในกันและกัน โอเค อ่ะ ต่อมามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ ราศีสิงห์ กับคนที่ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร แปดเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตนะคะ ห้าถ้วยอาจจะมีเรื่องของการเสียความรู้สึกต่อกัน หรือว่าเราทั้งคู่เนี่ยอาจจะเคยคบหาดูใจกันมาก่อน หรือเคยใกล้ชิดกันมากๆมาก่อน เคยคุยกันเยอะๆ มันมีในเรื่องของ การที่ยังติดค้าง การที่ยัง move on ไม่ได้ สำหรับบางคนเคยคบกันเป็นแฟนมาก่อนเนาะ เออ แล้วก็บางคนนะคะ คนคนนั้นคนที่ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ย บางทีอาจจะเพิ่งเลิก กับใครบางคนมา แล้วยังอยู่ในช่วงจังหวะที่เลือกอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน อ่ะ มี strength นะคะ สถานการณ์ The World มันบ่งบอกถึง โอเค เราทั้งสองคนยังมีสภาวะของความโอเคกันอยู่อะ ยังพูดคุยกันหรือเลือกที่จะคุยกันในจุดที่มันเป็นพลังบวก โดยเฉพาะในราศีสิงห์นะคะ หรือว่าคุยกันยังไงก็ได้ให้แบบไม่กระทบกระเทือนให้เราทั้งสองคนยังมีกันและกันอยู่ เราก็เหมือนว่าสองคนนี้ยังห่างกันไม่ได้ ขาดกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าใครบางคนอาจจะยังไม่ได้คำตอบ ให้กับตัวเขาเอง แต่การกระทำของเขาเนี่ยมันบ่งบอกว่า เขาและคุณเนี่ย ห่างกันไม่ได้ หนีกันไม่ได้ ยังไงก็ต้องทักทายหากัน ต้องได้เจอกัน ต้องได้คุยกัน ต้องได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สำหรับบางคน อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์ หรืออาจจะเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ อ่ะ ดีลกันเองได้ด้วย ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อคุณ คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน ถ้าเราได้รักกันอีกครั้ง ฉันสาบานเลยว่าจะรักคุณให้มันดีกว่าเดิม มีแนวโน้มบางคนเป็นคนเก่ากันอะ ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก โอเค หรือแบบอาจจะเป็นคนคุยกันแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยสถานะ แต่แบบมันคล้ายๆแฟนกันอะขาดกันไม่ได้นะคะ อ่ะ ต่อมาในส่วนของการ์ด Oracle ความรักราศีสิงห์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหนึ่งใบครึ่งหลังมีนาคมนี้ Not today หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่วันนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ที่จะสิ้นหวัง เพราะมันยังมีในเรื่องของเส้นกั้น ความเจ็บปวด เนี่ยมันมี ห้าถ้วย การเสียความรู้สึกหรือความเจ็บปวดบางอย่างอาจจะยังปิดกั้นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่จะสารภาพรักสมหวังกันแบบเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่เปิดเผยสถานะก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนยังคาราคาซังอยู่กับคนเก่านะคะ เลิกมาแล้วแต่ถอยหัวใจไม่ได้ก็เป็นไปได้ หรือบางคนเป็นคนเก่าของเราแต่ว่าคนเก่าก็ทำไว้แสบเหมือนกัน ต่างคนต่างทิ้งรอยบาดแผลหัวใจไว้นะคะ การที่จะกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คิดหนักเหมือนกัน ขอให้ราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์คนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ราศีสิงห์คนโสดมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ผ่านมา พบเจอใครบางคนที่ถูกใจ เหมือนสิ่งนั้นเรียกว่าความรักไว้ <laughs> สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ใครบางคนจู่โจมลุกหนักมากอยากได้คำตอบ ว่าจะเอายังไงกันดีนะคะ ดูเหมือนว่าบางคนอาจจะเป็นประเภทใจร้อน หรือว่าอาจจะทำตัวเหมือนเด็ก มีความเป็นเด็ก งองแงงงองแงงนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง ตามจีบไล่จีบคุณอยู่เนี่ย อืม แล้วก็บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานการเรียนได้ด้วย หรือว่ามี energy ของ ธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เมษสิงห์ธนู เห็นใครบางคนที่น่าสนใจ มันรู้สึกว่ามีพลัง เออ ยังไงนะคะ มองเห็นผู้คนหลากหลายอะที่เข้ามาลุมราศีสิงห์นะคะ ลุมทำอะไรเนี่ย เขาเข้ามาลุมทำอะไรทุกคน มาลุมไล่จีบคุณนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกี่ยวกับความรักราศีสิงห์คนโสด แม่หมอท้องร้องและหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวจะไปพักกินข้าว King of Cups อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน High Priestess คนที่เกิดวันจันทร์ เราหรือเขาก็ได้นะคะ Judgment คนรักเก่าหรือเปล่า คนรักเก่าคนที่มีสัญญา ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ หรือว่าในชาติภพปัจจุบัน มีข่าวข่าวเงียบหายไป สองสาม ปี <laughs> วนเวียนกลับเข้ามา เออ แล้วก็มีอัศวินดาบทุกคน กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ ว้าย อะไรเนี่ยนะคะ มีแต่คนเข้ามาลุม <laughs> คืออะไร Ten of Wands นะคะ หนักใจไปหมดเลย มีแต่คนเข้ามาจีบ มีแต่คนเข้ามาสนใจ เออ มีความหวั่นไหว คนเก่าก็ทักมา คนใหม่ก็มา หรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าผูกพันกันมากๆ เป็นรักแรกพบ ใครบางคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มาไล่จีบคุณเนี่ย มาทำให้หัวใจคุณร้อนรุ่ม อยู่ไม่สุขแล้วนะคะ หนักใจไปหมดเลยอ่ะ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใครบางคนก็ยืนคุมคุณอยู่ข้างๆ เพราะว่าหลงไหลสนใจในตัวคุณเนี่ย <laughs> เออ อาจจะมีบริวารดาวลูกไก่มาชอบหรือเปล่าเนี่ยนะคะ หรือเราอาจจะไปชอบคนที่ เป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ คนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ คนที่ ดูรุ่นใหญ่สักหน่อยก็ได้ แล้วก็มี King of Swords ราชาดาบ กลุ่มธาตุลม มิถุนตุลกุม การแก้ไขปัญหา เก้าเหรียญ ความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบกักกักยังไม่เปิดเผยสื่อคุยกันเท่าที่สบายใจ อ่า แม่หมอมองเห็นถึง การแอบคุยกัน ไม่บอกใคร ไม่ได้เปิดเผยสื่อ ทักไลน์ส่งหากันทุกวันเลยนะคะ สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ แล้วก็สวัสดีความรักอะไรประมาณนี้นะคะ มีเข้ามาหลายคนนะทุกคน ช่วงจังหวะนี้ ไม่ใช่รักเผื่อเลือกนะ แต่พอดีว่า มันเลือกจะหยุดเสน่ห์ตัวเองไม่ได้นะคะ ราศีสิงห์ ต้องกล่าวคำนี้นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ ความรักราศีสิงห์คนโสด ช่วงจังหวะนี้ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ บทสรุปความรักคนโสดราศีสิงห์ เด็กดาบ ว้าวุ่น <laughs> ช่วงจังหวะว้าวุ่นใจ มีใครบางคนก็ว้าวุ่นมากกว่าคุณอีกนะคะ คิดวนคิดซ้ำคิดถึง หลงไหลหลงรักนะคะ สี่ดาบ ทำไมอ่ะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักหรอ ดูมันนิ่งๆ ดูมันสงบ ดูมันเหมือน เฉยชา ดูมันเหมือนยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ อาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรอะ รอจังหวะเวลานะ เออ สถานการณ์ The Devil มันร้อนรุ่มไปหมดในหัวใจเลือกไม่ถูกนะคะ อ่า ราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าช่วงจังหวะนี้มีคนมา มารักมาชอบ มาใส่ใจมาห่วงใย มีทั้งแอบชอบแล้วก็มาแสดงออกนะคะ แต่ว่าราศีสิงห์บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คือฉันยังเลือกไม่ได้ <laughs> ช่วงจังหวะนี้มีคนเข้ามาเยอะอะทุกคน เออ ยังเลือกไม่ได้ แล้วเขาก็มองว่าราศีสิงห์เนี่ยเจ้าชู้นะคะ อืม มาดูข้อความเกี่ยวกับความรักให้กับคนโสดราศีสิงห์ซิมีอะไรบ้าง You are I see คุณคือคนเดียวที่ฉันมอง รักที่ดีคือการรักตัวเอง คุณมีค่าสำหรับการรอคอย ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก ต่อมานะคะ ความรักราศีสิงห์ คนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังมีนาคมนี้หนึ่งใบ Blowing Kiss นะ อุ้ยอะไรเนี่ย ช่วงจังหวะหอมหวาน ความรัก ที่ ยากเกินประมาณนะ ความรักที่ให้ใครไปก็มักจะได้รับตอบกลับมา ช่วงจังหวะที่ใครๆก็อยากจะมาจุ๊บกับคุณน่ะ เออ ขอให้ราศีสิงห์ มีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ